ทิ้งไว้10 นาทีนะคะต้มใบชะมวงของเราก็เปื่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าไม่เปื่อยก็ตุ๋นเพิ่มน้ำตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ รสชาติก็จะประมาณว่า ต้มจืดผักกาดดองอะไรประมาณนี้เนาะเหมือนใส่ผักกาดดองแต่อันนี้ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็น ใบชะมวงนะคะมีประโยชน์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใบชะมวงเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลดูนะเราก็เคย พาเพื่อนๆไปถอนไปขุดมาปลูกแล้วนะคะ ใบชะมวง
กินใบ
ต้มหมูหรือหมูต้มใบชะมวงนี่ก็เป็น อาหารคู่ครัวใต้นะคะ ตามร้านอาหารในภาคใต้นี่ก็จะมีเยอะนะคะใบชะมวงก็สามารถรับประทานได้นะแบบ กินทั้งใบได้เลยนะคะเพื่อนๆ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหมูต้มใบชะมวงของเราไปรับประทานกันเลยค่ะ